โอเคค่ะ เดี๋ยวพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมไหมคะพร้อมแล้วให้สัญญาณได้เลยนะคะ
พี่ทักทายกล้องแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีพี่ๆสำนักข่าวทุกสำนักเลยนะครับ สวัสดีครับ
พูดถึงงานวันนี้นิดนึงกับงานเสิร์ฟเอสเชียร์ไทย
ดีใจครับวันนี้ผมได้มาแบบเป็นส่วนหนึ่งคือถ้าในแคมเปญนี้ผมเป็นส่วนหนึ่งในการทำเพลงนำเพลงนี้ออกมาเพื่อส่งแรงเชียร์ไปให้กับ นักวอลเลย์บอล ทีมชาติไทยนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติของประเทศชาตินะครับ ก็ดีใจมากครับ
ตอนที่เอสติดต่อไปกับการร่วมงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึกว่า ดีนะครับ ดีมากดีมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่ามีแต่สิ่งที่จะแบบเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ผมรู้สึกได้ถึงพลังงานที่ดีของ แม้กระทั่งพี่ๆทีมงานทุกคนแม้กระทั่ง คนมาร่วมงานทุกคนเลยครับ
และมีได้โอกาสไปถ่าย MV ด้วยเป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศดีมากเลยครับ เพราะว่าผมได้เจอฮีโร่ของคนไทยก็คือเป็น นักวอลเลย์บอลตัวจริงนะครับพี่เขาก็น่ารักกับผมมากๆ แล้วก็ผมก็เขินมากเลยครับทำตัวไม่ถูกเลย แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่า มันอยู่เขาเรียกว่าด้วยพลังมวลเพลงมวลแบบ พลังงานที่จะส่งต่อให้กับ พี่น้องคนไทยมันทำให้แบบผมมี passion ในการทำงานนี้มากครับ
อยากให้พี่ฝากเชิญชวนแล้วก็แบบมาในร่วมกับการเชียร์นักกีฬาไทยในการแข่งขัน
ครับ
วอลเลย์บอลครั้งนี้ด้วย
ก็เชิญชวนนะครับ เชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องชาวไทยทุกคนแม้กระทั่ง ใครก็ตามที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลนะครับ ก็ไปเชียร์นักกีฬาของพวกเรากันเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปฟังเพลงแล้วก็ร้องเพลงเชียร์แฟนบอลของพวกเรา ร้องเพลงเชียร์ <laughs> นักวอลเลย์บอลพวกเราด้วยนะครับ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะงานค่อนข้างจะเยอะทีเดียว
โอ้ช่วงนี้พี่เอาจริงแน่นมากเลยแน่นมากแบบ แต่เป็นแน่นในเชิงที่ว่าดีมากๆเลยนะครับ ผมได้ทำสิ่งใหม่ ๆ ที่ไม่ได้ทำ ผมได้ไปถ่ายหนังถ่ายซีรีส์ ได้ทำอัลบั้มได้ถ่ายโฆษณา อะไรแบบนี้ครับ ก็ดีใจครับดีใจ
แล้วมีที่แบบเปิดเผยได้อย่างล่าสุดก็คือเป็น guest ให้พี่เบิร์ดด้วยใช่ไหมคะ
มีคอนเสิร์ตเป็น guest ให้กับพี่เบิร์ดด้วยครับ ก็ดีใจครับ เพราะว่า แกคือนี่อีกคนนึงนะบุคคลหนึ่งที่เป็นศิลปินฮีโร่ของแบบ น้องๆของแบบของพวกผมอะไรเนี่ยเป็นแบบเราเติบโตมากับเพลงพี่เบิร์ดได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดก็ เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวผมแล้วก็ตัวผมด้วยครับ
สามารถเล่าการทำงานร่วมกับพี่เบิร์ดได้ไหมคะเพราะว่าเหมือนน่าจะได้เจอกันแล้วใช่ไหม
ผมเจอกับพี่เบิร์ดน่าจะช่วงนี้น่าเจอบ่อยอยู่ครับ แล้วแกน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นกันเองกับผมมากๆทำแรกๆเราก็แบบเกรงเนาะว่าเราเห็นแต่ในทีวีนะครับ เราไม่เคยเจอตัวจริงพี่เบิร์ดเพราะเป็นแบบตำนาน ผมก็แบบเฮ้ยทำไงดีวะแบบจะร่วมงานพี่เบิร์ดแต่พอเจอตัวจริงพี่เบิร์ดก็แบบ ทำให้เรา relax แล้วก็ทำให้เราสนุกไปกับ ตัวตนของที่พี่เบิร์ดเป็นน่ารักแล้วก็ nice กับผมมากๆแล้วแบบ enjoy สนุกครับสนุกมาก
เราสามารถ
ดี
spoil ได้ไหมคะว่าของโจอี้จะอยู่ใน part ไหนอะไรยัง
ผมอยู่ใน part น่าจะเป็นการแสดงเพลงไทยเดิมในนี้ผมพูดว่าผมไม่รู้ผมพูด ยังไม่รู้เลยครับผมยังไม่รู้สวัสดีครับสวัสดี
เอาเป็นว่าให้ทุกคนติดตาม
ต้องรอให้ทุกคนติดตามนะแต่ก็ไม่แน่จะมีอะไรที่มันเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับ แต่ผมขอไปก่อนนะครับเพราะผมก็อาจจะยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ
นอกจากเป็นเกมมีงานคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวจะมีอัลบั้มด้วยใช่ไหมคะ
อัลบั้มใหม่ครับเป็นอัลบั้มใหม่ก็เร็วๆนี้แหละครับเดี๋ยวอัลบั้มล่าสุดเนี้ยก็เหลืออีก2เพลงก็จะปิดแล้วเดี๋ยวปีหน้าจะได้ดูได้รอติดตามอัลบั้มหน้าครับ
นอกจากอัลบั้มแล้วเราจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองอีกครั้งไหม
ก็ไม่แน่ครับถ้าอัลบั้มที่2เสร็จก็อาจจะมีเป็น มินิคอนเสิร์ต ร่วมเชิญผู้คนเข้ามาสัก50คนแล้วก็ทำ เขาเรียกว่าทำแกงพะแนง2หม้อแล้วก็กินข้าวด้วยกันอะไรแบบนี้ง่ายๆฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้โจอี้ฝากผลงานแบบ ที่เราจะได้รับชมในปีนี้และปีหน้าด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ อันดับแรกก็ฝากผลงานนะครับที่ผมได้ร่วมกับทาง estcola นะครับทำเพลงนี้ขึ้นมา To Be the Champion นะครับก็เป็นเพลงเชียร์นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมี คอนเสิร์ตนะครับกับพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์นะครับแล้วก็อาจจะมีหนังสัปเหร่อ2แล้วก็อาจจะมี อะไรให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับ
มีอันไหนต้องตัดไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้บอกชื่อ
มีแบบเฉลยแล้วใช่ไหมโอเค
เลยแล้ว เพราะว่าเขาโพสต์ไปแล้ว
โอเคงั้นขอบ
แต่ซีรีส์ตัดได้ครับผมไม่ได้แสดงผมพูดไปเรื่อย
โอเค ได้ค่ะงั้นขอบ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับผมมากครับ
ให้เสิร์ฟก่อนนะ
พี่โจค่ะขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม เอาเปลี่ยนท่าให้หน่อยได้ไหมคะภาพนิ่งค่ะไม่ได้ขึ้นหน่อย หนึ่งสองสาม อย่าแย่งกัน ว่าเดี๋ยวภาพมันเบลอ พี่พี่เรียบร้อยไหมคะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมจะแบบถ่ายให้มันแบบตรงเหมือนแบบประชาชนดีกว่า
เหมือนกันเลย